ครับผมตอนนี้คุณมาอยู่ที่ไหนครับผม
คลองน้ำหี
เฮ้ย
เฮ้ยคลองน้ำหู
คลองน้ำผูครับผม อ๋อสวัสดีครับ
ของเราดิเอาแว่นมาเพื่อนมาลูก
ถ่ายทำไมไม่ถ่าย โอ้ย นี่คือบรรยากาศครับผม อยากเล่นไหม ครับฟื้ออาชีพ
ถ่ายยัง
นี่คือหน้าตา โคมที่เราจะลอยกันนะครับ เนี่ยครับหน้าตานี้ไม่ใช่อันนี้อย่าเข้ามาใกล้ครับผมกล้องมันใหญ่ก็นี่คือบรรยากาศครับผม เจ้าเก่าที่เดิมครับผม แตกไปแล้วครับผม ก็คือบรรยากาศในการนี้นะครับผมก็ คุณรู้สึกไงบ้างครับมากับผม อย่ามองตา
ตื่นเต้นสุดๆเลยครับไม่เคยตื่นเต้นแรงที่สุดในชีวิต
โอ้ตื่นเต้นคนเลยครับโอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลยสนุกสนาน
โอ้ยครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปลงโคมไฟยังไงก็ แค่นี้ก่อนครับผม นั่นนะครับคือโคมของใครก็ไม่รู้นะครับผม
มากับเพื่อนเต้น ขานไปแล้ว
เต้นเลย นะผมก็ไม่มีคนเต้นเลยอยากเห็นมีคนเต้นถ้ามีอะไรยังไงก็เดี๋ยวผมถ่ายทีครับผมเราก็จะใช้ตัวเชื้อเพลิงจุดไฟนะครับผมจุดเลยวะ
ตั้งก่อนตั้งก่อนครับ
จับนั้นด้วยครับ
จับตรงนี้ไว้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวยัง
จับไว้อย่าให้ถุงมันนี่จับไว้ดิ
จับไว้เลยนะลูกจับไว้เลยนะ
ดูนะ
แล้วเพิ่งปล่อยนะมะ
ยัง ยังไม่ปล่อยนะลูกให้มันพองให้เต็มลูกก่อนนะ
เลยใช่ไหม
อย่าเพิ่งปล่อยกระดาษลงมาเดี๋ยวไหม้
อย่าปล่อย
จะไหม้กระดาษแล้วจะไหม้กระดาษแล้วนี่ปื้มดึงกระดาษไว้ก่อนดิ
ไม่มายุ่งเลยนะ
โอ้
ครับผมก็
ถ่ายปื้มถ่าย
บรรยากาศครับ
ถ่าย
ลงมาหน่อยลูกจะสูงว่า มันพอง
แค่คัดก่อน นะครับตอนนี้ก็เป็นโควิดภูแล้วก็จะปล่อยแล้วครับผม
มาหันมาทางซ้ายถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปก่อนครับ
ไปดูค่ะ เดี๋ยวเพื่อน
ครับคัดก่อนครับ นะครับนี่ก็คือกระทงที่เราจะลอยกันนะครับผม นะครับคือหน้าตากระทงครับ ไปดูกันครับ ครับผมนี่คือกระทงครับเรามา ลอยกันที่ไหน คลองน้ำเออครับผม อ๋อถือกระทงนี่เหรอ แป๊บนึงครับผม ก็ ครับวันนี้ก็ อธิษฐานมาครับผม ครับผมนี่ก็คือกระทงของพวกเรานะครับผมก็คัดก่อนครับ ตอนนี้ก็จะไปซื้ออะไรครับคุณหมอ
ประทัดครับ
ใช่น่าจะ
ตำรวจจับนะครับแต่เราก็จะ
ไปซื้อไหนครับดูแล้วนะครับผม
มาแอบซื้อกันครับ
ร้านไข่มุกปะ ซื้อกระเทียมก่อนนะ
อันไหนคะ
อันนี้กี่บาทครับ
10 บาท 10 บาทค่ะ
ซื้อป่ะ
อันนี้5 บาท 5 บาท ใช่ค่ะ
อันนี้5 บาท 10 บาทใช่ไหมครับ
20 บาท 20
อันนี้คือกี่นาครับ
อันนี้กระเทียม อันนี้กระเทียมกล่องละ5 บาท
แล้วอันนี้ครับแท่ง
อันนี้ 10 บาท รวมเป็น20
กระเทียมมาไป 2 อันก็พอ
ที่น้องถืออยู่
แล้วก็อันนี้ไปเยอะๆ อันนี้ไป4 อันเลย แย่งเด็กเล่น
ขอคิดแผนชุดแล้วผมตอนนี้
มีผู้ใหญ่อยู่ไม่กล้าเล่นครับ
ไม่เป็นไรเราก็ไปเล่นพวกสไลเดอร์อะไรอย่างงี้สิคุณอ๋อ
เล่นรถไฟไหม
รถไฟไวกิ้งอะ
ไม่เอาไม่หนุกไม่หนุก
ไวกิ้งอะ แล้วเนี้ยไหนไอ้นั่นไอ้นี่อ๋อ มันทุกเม็ด เออไปเลยไปเลยครับผมอ๋อเล่นโชว์เล่นโชว์
โอ้ยกางเกงขาด
ไปเลย เดี๋ยวเราขอก็ ทำจบคลิปดิสั่งจบคลิป บอก จบดิบอกจบ
จบ
โอเคครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ
บริบูรณ์